ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ปีนี้มีความสุขเพราะว่า ลูกๆหลานๆ
Happy birthday Happy birthday เอ้า Happy birthday
อ้าวเค้ก
เอา แล้วตัวเอง
ไป
มองเข้ามา
ขอให้มีความสุขครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
ขอบคุณครับ
หอมหน่อยหอมหน่อย
ขอบคุณครับ
ยกมือ
จะเกิดจริงๆ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
จริงๆเขาเกิดวันจันทร์ นะจริงๆเกิดวันจันทร์แต่ว่าลูกหลานไม่สะดวกที่จะมาวันจันทร์เพราะว่าต้องเข้าทำงานลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ปีนี้มีความสุขเพราะว่า ลูกๆหลานๆ
มองเข้ามา
ขอให้มีความสุขครับ ขอบคุณครับ
หอมหน่อยหอมหน่อย
ขอบคุณครับ
ยกมือ
มองเข้ามา
ขอให้มีความสุขครับ
Happy birthday Happy birthday เอ้า Happy birthday
หอมหน่อยหอมหน่อย
อ้าวเค้ก
เอา แล้วตัวเอง
ก็เลยขอเป็นวัน ขอก็เลยขอเป็นของลูกสะใภ้ครับ
ไหนลูกสะใภ้หันหน้าหน่อยค่ะ
ครับ
Happy birthday Happy birthday เอ้า Happy birthday
อ้าวเค้ก
เอา แล้วตัวเอง
ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ปีนี้มีความสุขเพราะว่า ลูกๆหลานๆครับของลูกสะใภ้ครับ
ไหนลูกสะใภ้หันหน้าหน่อยค่ะ
ครับ
Happy birthday to you.
Happy birthday to
เดี๋ยวสุดท้ายเอา Happy birthday to
ไป
มอง
นะครับ ขอให้มีความสุขครับ
คลิปนี้สนุกสนานกันนะคะพ่อแม่ลูกค่ะ เอาเลี้ยงลูกชายแล้ว
เออ จริงๆลูกชายไม่อยากให้ไปร้าน
คลิปนี้สนุกสนานกันนะคะพ่อแม่ลูกค่ะ เอาเลี้ยงลูกชายแล้ว
เออ จริงๆลูกชายไม่อยากให้ไปร้าน
Happy birthday to you.
Happy birthday to
เดี๋ยวสุดท้ายเอา Happy birthday to
ขอบคุณครับ
หอมหน่อยหอมหน่อย
เออ เออขอบคุณครับ
จบเถอะ
หอมหน่อยหอมหน่อย
Happy birthday to you.
Happy birthday to
เดี๋ยวสุดท้ายเอา Happy birthday to
จะจัดให้จริงๆจริงๆเกิดวันจันทร์
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
นะจริงๆเกิดวันจันทร์แต่ว่าลูกหลานไม่สะดวกที่จะมาวันจันทร์เพราะว่าต้องต้องทำงาน เอ่ออยากอยากอยากจะบอกอย่างนี้นะครับบอกบอกทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นชมรมแอโรบิกหรือชมรมปั่นจักรยาน
คลิปนี้สนุกสนานกันนะคะพ่อแม่ลูกค่ะ เอาเลี้ยงลูกชายแล้ว
เออ จริงๆลูกชายไม่อยากให้ไปร้าน
Happy birthday to you.
Happy birthday to
เดี๋ยวสุดท้ายเอา Happy birthday to
ไป
มอง
นะครับ ขอให้มีความสุขครับ
หอมหน่อยหอมหน่อย
เอ่ออยากอยากอยากจะบอกอย่างนี้นะครับบอกบอกทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นชมรมแอโรบิกหรือชมรมปั่นจักรยาน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
ก็เลยขอเป็นวัน ขอก็เลยขอเป็นจัดให้จริงๆ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
จริงๆเกิดวันจันทร์ นะจริงๆเกิดวันจันทร์แต่ว่าลูกหลานไม่สะดวกที่จะมาวันจันทร์เพราะว่าต้องต้องทำงาน ขอบคุณครับ
หอมหน่อยหอมหน่อย
เออ เออขอบคุณครับ
จบเถอะ
จะจัดให้จริงๆ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
จริงๆเกิดวันจันทร์ นะจริงๆเกิดวันจันทร์แต่ว่าลูกหลานไม่สะดวกที่จะมาวันจันทร์เพราะว่าต้องต้องทำงานลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ปีนี้มีความสุขเพราะว่า ลูกๆหลานๆ เอออยากอยากอยากจะบอกอย่างนี้นะครับบอกบอกทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นชมรมแอโรบิกหรือชมรมปั่นจักรยาน
เชิญเชิญนะครับเพื่อนๆนะครับร่วมอวยพรให้กับ
ป่วยแล้วค่ะ
พี่ต้อนะครับ ประธานใหญ่ของเรานะครับเป็น ร่มโพ
Come on
ขอบคุณครับ
หอมหน่อยหอมหน่อย
ขอบคุณครับ
ยกมือ
ขอบคุณครับ
แม่จุ๊บแล้วกูต้องดูดปากแล้วมั้ง
คลิปนี้สนุกสนานกันนะคะพ่อแม่ลูกค่ะ เอาเลี้ยงลูกชายแล้ว
เออจริงๆลูกชายไม่อยากให้ไปร้าน
คลิปนี้สนุกสนานกันนะคะพ่อแม่ลูกค่ะ เอาเลี้ยงลูกชายแล้ว
เออจริงๆลูกชายไม่อยากให้ไปร้านลูกสะใภ้ครับ
ไหนลูกสะใภ้หันหน้าหน่อยค่ะ
เอออยากอยากอยากจะบอกอย่างนี้นะครับบอกบอกทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นชมรมแอโรบิกหรือชมรมปั่นจักรยานขอบคุณครับ
หอมหน่อยหอมหน่อย
ขอบคุณครับ
ยกมือ
หอมหน่อยหอมหน่อย
เชิญเชิญนะครับเพื่อนๆนะครับร่วมอวยพรให้กับ
ป่วยแล้วค่ะ
พี่ต้อนะครับ ประธานใหญ่ของเรานะครับเป็น ร่มโพร่มไทร
Come on come on
ขอให้มีความสุขครับ
เด็ก
เอา แล้วตัวเอง ไหนลูกสะใภ้หันหน้าหน่อยค่ะ ไหนลูกสะใภ้หันหน้าหน่อยค่ะ
Happy birthday Happy birthday เอ้า Happy birthday
ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ปีนี้มีความสุขเพราะว่า ลูกๆหลานๆ
ไม่เขา
Happy birthday Happy birthday
เอออยากอยากอยากจะบอกอย่างนี้นะครับบอกบอกทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นชมรมแอโรบิกหรือชมรมปั่นจักรยาน
เชิญเชิญนะครับเพื่อนๆนะครับร่วมอวยพรให้กับ
ป่วยแล้วค่ะ
พี่ต้อนะครับ ประธานใหญ่ของเรานะครับเป็น ร่มโพ
Come on
แม่จุ๊บแล้วกูต้องดูดปากแล้วมั้ง
อ้าวเค้กจะหมดแล้ว
เอา แล้วตัวเอง
จะจัดให้จริงๆจริงๆเขาเกิดวันจันทร์
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
นะจริงๆเกิดวันจันทร์แต่ว่าลูกหลานไม่สะดวกที่จะมาวันจันทร์เพราะว่าต้องเข้าทำงาน เพราะนั้นขอเป็นวัน ขอก็เลยขอเป็น
หอมหน่อยหอมหน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
ขอบคุณครับ